สวัสดีครับ ผมครูหนึ่งนะครับ คลิปนี้คือ Rhythmic Training แบบ Simple Time ข้อที่ สิบสาม อย่าลืมสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ มาเริ่มด้วยการทำความเข้าใจกับเครื่องหมายใหม่นะครับ เป็นเครื่องหมายดนตรีสากล สอง เครื่องหมายที่มีลักษณะคล้ายกัน เครื่องหมายแรกเป็นเส้นโค้งโยงระหว่างโน้ตสองตัวที่มีระดับเสียงเดียวกัน เรียกว่า tie เมื่อ tie โยงระหว่างโน้ตใดๆก็ตาม ให้รวมค่าโน้ตเหล่านั้นเข้าด้วยกัน ยกตัวอย่าง whole note สี่จังหวะ tie กับ quarter note หนึ่งจังหวะ รวมกันเท่ากับ ห้า จังหวะ เวลาเล่นเพลงก็เล่นเป็นโน้ตเดียวเสียงยาว ห้า จังหวะเลยครับ ตัวอย่างที่สอง half note สอง จังหวะ tie กับ half note สอง จังหวะ รวมก็เล่นเป็นโน้ตเดียวเสียงยาว สี่ จังหวะ ตัวอย่างที่สาม half note สอง จังหวะ tie กับ quarter note หนึ่ง จังหวะ และ tie กับ eighth note อีกครึ่งจังหวะ รวมกันก็เล่นเป็นโน้ตเดียวเสียงยาว สาม จังหวะครึ่ง ส่วนอีกเครื่องหมายเป็นเส้นโค้งเหมือนกับ tie แต่โยงโน้ตตั้งแต่สองตัวขึ้นไป คือจะโยงหลายตัวก็ได้ครับ ที่มีระดับเสียงต่างกัน เรียกว่า slur ถ้า slur โยงระหว่างโน้ตใดๆก็ตาม จะต้องเล่นให้เสียงโน้ตเหล่านั้นต่อเนื่องกันแบบไม่มีรอยต่อ ไม่มีช่วงเว้นขาดจากกันนะครับ นี่คือ tie โยงระหว่างโน้ตเสียงเดียวกัน นี่คือ slur โยงระหว่างโน้ตเสียงต่างกัน ผมพูดถึงการใช้งานโดยทั่วไปนะครับ แต่บางครั้งก็มีข้อยกเว้น บางกรณี slur ก็อาจจะโยงระหว่างโน้ตเสียงเดียวกันก็ได้ ต้องดูลักษณะโน้ตของทำนองที่ถูก slur ด้วยครับ สำหรับ slur ผมนำมายกตัวอย่างเพื่อเปรียบเทียบให้ดูว่ามันต่างจาก tie ยังไงแค่นั้นนะครับ ถ้าเจอเวลาซ้อมเพลงหรือแบบฝึกหัดจะได้แยกออกว่าเป็น tie หรือ slur แต่เครื่องหมายที่จะใช้ในแบบฝึกนี้คือ tie เครื่องหมายเดียวครับ โดยจะใช้ tie โยงระหว่างโน้ตเพื่อสร้างให้เกิดเป็นรูปแบบจังหวะใหม่ๆขึ้นมา จากตัวอย่างจังหวะโน้ตในห้องนี้คือ หนึ่ง และ สอง สาม และ สี่ เห็นไหมครับ เราสื่อสารกันด้วยจังหวะนับรู้เรื่องแล้ว ถ้าเป็นก่อนเรียนน่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องเลยดีกว่า ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง quarter note จังหวะที่สอง กับ eighth note ของ downbeat จังหวะที่สาม tie กัน tie คือเครื่องหมายรวมจังหวะ quarter note หนึ่งจังหวะรวมกับ eighth note ครึ่งจังหวะ เพราะฉะนั้นเวลาปรบมือหรือเล่นเครื่องดนตรี ก็ต้องเล่นโดยรวมให้เป็นโน้ตเดียวความยาวเสียงหนึ่งจังหวะครึ่ง ในการนับจังหวะก็จะนับออกเสียงเฉพาะโน้ตตัวแรกของทาย ส่วนโน้ตที่ตามหลัง ซึ่งในตัวอย่างก็คือจังหวะที่วงเล็บไว้ให้นำในใจครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้น มาดูผมปรบจังหวะทายโน้ตตามแบบฝึกสักรอบ ลองนับจังหวะไปด้วยก็ดีครับ จากโจทย์ที่ผมกำลังจะปรบให้ดู ตัวเลขในวงเล็บที่เป็นสีเหลืองให้นับในใจนะครับ และอย่าลืมนึกถึงความยาวเสียง รวมทั้งฟังเสียงเมโทรโนมอย่างตั้งใจด้วยนะครับ หนึ่ง สองและสามและสี่ หนึ่ง และสาม และหนึ่ง สองและ และหนึ่ง และ และสี่ หนึ่ง และ สี่และหนึ่ง และสามและสี่ ในรอบต่อไป โจทย์ยังเหมือนเดิม แต่ผมจะเปลี่ยนสัญลักษณ์การนับของโน้ตที่ถูกทาย จากตัวเลขในวงเล็บให้เป็นเส้นตรงแนวนอนนะครับ ก็ยังไม่ต้องปรบจังหวะยังไม่ต้องฝึกนะครับ ดูผมปรบก่อน แล้วลองนับจังหวะนับเท้าไปด้วยให้คุ้นก่อนครับ หนึ่ง สองและสามและสี่ หนึ่ง และสาม และหนึ่ง สองและ และหนึ่ง และ และสี่ หนึ่ง และ สี่และหนึ่ง และสามและสี่ จังหวะนี้ก็คือ หนึ่ง สอง และใช่ไหมครับ คราวนี้ทำการทายโน้ตสองตัวแรก เวลาฝึกนับออกเสียงหรือปรบมือ ก็นับหรือปรบเฉพาะจังหวะที่หนึ่ง แล้วปิดมือค้างไว้ ถึงดาวบีทจังหวะที่สองก็นับในใจ จากนั้นเราก็ปรบอีกครั้งที่จังหวะและของจังหวะที่สอง จำ dotted note โน้ตประจุดได้ไหมครับ dot คือครึ่งหนึ่งของโน้ตข้างหน้า quarter note เป็นหนึ่งจังหวะ ส่วน eighth note เป็นครึ่งจังหวะ เพราะฉะนั้น eighth note ก็คือครึ่งหนึ่งของโน้ตข้างหน้า ทำการเปลี่ยน eighth note ให้เป็น dot ก็จะได้ pattern ใหม่ขึ้นมา คือ dotted quarter note ตามด้วย eighth note ในแบบฝึกจะใช้ทั้งสองแบบนะครับ ผมจะปรบ pattern นี้ให้ดูเป็นตัวอย่างสามรอบ และผมเพิ่ม quarter note ที่จังหวะสามอีกตัวนะครับ เผื่อว่าใครจะปรบตามจะได้นำง่ายขึ้นครับ หนึ่ง และสาม หนึ่ง และสาม หนึ่ง และสาม ได้เวลาฝึกด้วยกันแล้วครับ มอง staff ล่างเป็นหลักนะครับ ถ้างงจริงๆ ค่อยดูเปรียบเทียบจาก staff บน เตรียมตัวครับ รอบที่หนึ่ง หนึ่ง สองและสามและสี่ หนึ่ง และสาม และหนึ่ง สองและ และหนึ่ง และ และสี่ หนึ่ง และ สี่และหนึ่ง และสามและสี่ รอบที่สอง หนึ่ง สองและสามและสี่ หนึ่ง และสาม และหนึ่ง สองและ และหนึ่ง และ และสี่ หนึ่ง และ สี่และหนึ่ง และสามและสี่ รอบที่สาม หนึ่ง สองและสามและสี่ หนึ่ง และสาม และหนึ่ง สองและ และหนึ่ง และ และสี่ หนึ่ง และ สี่และหนึ่ง และสามและสี่ ถ้ายังไม่คล่องที่ขั้นตอนไหน ยอมเสียเวลาหน่อยนะครับ ย้อนกลับไปฝึกซ้อมเก็บให้ได้ทั้งหมดเสียก่อน ไม่งั้นต่อไปเดี๋ยวจังหวะคุณจะรวนนะครับ เพราะต้องไม่ลืมว่าจะมี pattern ใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อยากเก่งต้องทำให้ฐานแน่นเข้าไว้ อย่ามองข้ามครับ รอบที่สี่ รอบสุดท้าย ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณ ผมขอการสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันในข้อที่ สิบสี่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ